ยังตรึงใจกับผู้ลงเอยรักใครแสนซาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนเดียวแล้วมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจฉันหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักนักหนาปานดวงตาดวงใจ
สิบรถชายบางไม่มาหัวใจ ไม่กับหญิงลงไหลในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอหนึ่งจำที่ดีทั้งปวงเป็นที่สุดแท้หัวใจอย่างสิ่งใจ และหนึ่งความรักต้องคือแสงยิ่งใหญ่รักหัวใจคนใจร้อน จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไร ดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักรักนา ปานดวงตาดวงใจ ใส่
เสือสุข
บนความวิบูลย์วิไลที่ชื่อสักสีใส ใจมอง อยู่บนบัลลังก์สีทอง
สองสอง
จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักนักหนาปานดวงตาดวงใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวหนูขออนุญาตขอบคุณสักนิดหนึ่งนะ ขอบคุณเจ้าภาพงานนี้นะคะที่หาหนูมา แสดงนะคะในวันนี้ นานๆจะได้เข้าดงหลวงนะคะ แล้วก็แม่แม่ตอบรับดีมากนะคะมากันเยอะมากเลยขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแขกด้วยนะ ที่ประสานงานให้หนูมาวันนี้นะคะแม่หญิงด้วย พูดถึงสอนสุพรรณโชว์พรุ่งนี้ เดี๋ยวก่อนสวัสดีโซเชียลกันดีกว่า สวัสดีพ่อแม่ในโซเชียลนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทุกบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเอ่อ บ้านฟ้า บ้านแดงของทุกๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็ต
มาถ่ายทอดกันนะให้กับพ่อแม่ทางบ้านเนี่ยได้รับชมนะคะทั่วประเทศ แล้วก็ ต่างประเทศด้วยนะคะที่เขาไม่มีโอกาสได้มาในวันนี้นะคะหนูขออนุญาตแจ้งเลยหนูขออนุญาตแจ้งเลยนะคะพรุ่งนี้ พบกับต้นข้าวนะคะและก็วงสอนสุพรรณโชว์เนี่ยได้ที่วัดป่าเลไลนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สอนสุพรรณแสดงพรุ่งนี้นะจ๊ะใครไปบ้างยกมือหน่อย